ตามสัญญาครับที่เคยคุยกันไว้ว่าจะ มารีวิวนะครับตัว TPMS นะครับในกลุ่ม G Series บ้างนะครับผมตอนนี้พอดีมีคันหนึ่งที่มาทำวันนี้นะครับผมก็คือเป็นตัว จี สามสิบ นะครับ ห้าสามศูนย์ ไอ นะครับตัวนี้เดี๋ยว เราเอาตัวเซ็นเซอร์นะครับใส่ที่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาทำการ coding นะครับเพื่อเปิดระบบกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากการ coding เสร็จปั๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป test กันนะครับ แล้วก็จะให้ดูฟังก์ชันของมันนะครับ ว่ามันเด็ดแค่ไหนครับใน G Series นะครับ นี่นะครับเราได้ทำการใส่ตัว เซ็นเซอร์ไปแล้วนะครับในล้อนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของการ coding นะครับ เปิดระบบนะครับ ให้ตัวรถนะครับได้ ทำการเข้าระบบกับตัวเซ็นเซอร์ TPMS ที่เราใส่ในล้อนะครับ อ่ามาดูดีกว่าครับ หลังที่เรา coding เสร็จนะครับ เราจะเจอหน้าจอนี้นะครับ มาที่ My Vehicle นะครับผม มาที่ Vehicle Status นะครับ ทีนี้หน้าจอจะเปลี่ยนไปนะครับนี่ครับ มันจะไม่ใช่แบบแต่ก่อนแล้วนะครับ มันจะมีคำว่า recommend pressure ด้วยนะครับ มีทั้ง front และ rear นะครับผม ตั้งยังไงนะครับ เรามาที่ Tire Setting นะครับ ทางนี้เราจะให้เลือกนะครับ ว่าเป็นยาง Summer Tire หรือ Winter Tire นะครับ ซึ่งในเมืองไทยก็ Summer นะครับ คันนี้สเปคล้อเดิมนะครับ คือล้อ สิบเก้า นะครับผม จริงๆ ตัวนี้มีให้เลือกหมดเลยนะครับตั้ง สิบเจ็ด สิบแปด นี่ครับ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ สิบเก้า นะครับ ทีนี้เลือกยังไงอ่ะ ยี่สิบ ก็มีนะครับผม แล้วก็มี Other คือเผื่อคนเปลี่ยนที่ไม่ได้ใส่พวกนี้เลยนะครับ เลือกยังไงนะครับ ก็คือดูที่ยางหลังเป็นหลักนะครับ ยางหลังเนี่ยอย่างสิบแปดจะมี สองสี่ห้า สองเจ็ดห้า เนาะ คือถ้าเกิดเป็นรุ่น Sport Line หรือ Luxury Line จะเป็น สองสี่ห้า หมดทั้งทั้งทั้งสี่ล้อ ก็จะเลือกเป็นตรงนี้ไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น M Sport ก็จะเป็น สองเจ็ดห้า นะครับ ก็เลือกยางหลังนี้ไป ที่อย่างคันนี้สเปคมาเลยคือ สิบเก้า นะครับ ซึ่ง สิบเก้า ข้างหลังเขาก็คือ สองเจ็ดห้า สามห้า สิบเก้า นะครับ เราก็เลือกปุ๊บ นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ พอเลือกเสร็จปั๊บ โหลดนะครับ โหลด partially load นะครับ กับ fully load นะครับ fully load คือมีนั่งเต็มรถนะครับ มีของด้วย อันนี้ถ้าส่วนใหญ่เราขับก็ขับกันอย่างมากแค่สองคน สามคนก็ใช้ partially load นะครับผม แล้วก็มา confirm setting นะครับปุ๊บ กลับมาหน้านี้นะครับ ต้องไปวิ่งนะครับ วิ่งให้มันขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งกัน นี่นะครับ พอเราเริ่มวิ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะเริ่มขึ้นนะครับ resetting นะครับ tire pressure เริ่มวิ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรารอจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะขึ้นยังไงบ้างนะครับผม ครับ ตอนนี้นะครับครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็จะขึ้น recommend pressure นะครับ เราก็ขึ้นเลยได้ว่าโอเค ตอนนี้หน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่นะครับ จะมี ตัว ลมยางนะครับว่ากี่ปอนด์นะครับ แล้วก็อุณหภูมิยางตอนนี้นะครับเท่าไหร่ แล้วก็ที่เด็ดของ G Series ที่บอกครับ ที่ต่างจาก F Series ก็คือมี recommend pressure ณ ปัจจุบันนะครับ ซึ่งจริงๆคันนี้เนี่ยตั้งไว้ ตามสเปคของโรงงานจริงคือ สามสิบสอง ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย จะเห็นว่า recommend pressure หน้าหลังไม่เท่ากันนะครับ จะขึ้นเป็น สามสี่ สามสาม นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า เวลายางวิ่งไปเรื่อยๆครับ มันจะร้อนนะครับผมก็คือ นี่คือลมยางที่เขาต้องการให้ใส่นะครับนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปเอาลมยางเก่าออกนะครับ ผมใส่เกินมาเยอะเหมือนกันนะครับสามเจ็ดสามเก้าเลยนะครับผม นี่แหละครับฟีเจอร์เด็ดของตัว G Series นะครับที่ต่าง F Series เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับใครอยากได้ครับ ก็ติดต่อ PLF เลยครับผมพร้อมครับ TPMS ในทั้งใน G Series และ F Series ครับผม